สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรานะ ก็จะมารีวิว บ้านหลังใหม่ที่อัปเดตใน Brookhaven ยูฮู เขาบอกว่าเป็น ฐานทัพนะของ ซูเปอร์ฮีโร่นะ เหมือนบ้านของแบ็คแมนอะทุกคน นะหรือคิดไปเองไม่รู้นะ โอเคนะเราจะรีวิวเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงชั้น3เลยนะ โอเค ตรงส่วนของหน้าบ้านตรงนี้นะก็จะเป็นแบบ เป็นทุ่งไม้นะแล้วก็มีแบบต้นปาล์มนะ มีต้นปาล์มด้วยนะหรือต้นมะพร้าวนั่นแหละนะ โอเคนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบลานจอดรถนะ ลานจอดรถแบบ ว้าว สวยนะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะ โอ้ สวยมากนะโอ้โห ถ้าเกิดได้ยินเสียงแบบน้ำอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคขออภัยจริงๆนะทุกคนคราวนี้นะเราจะมาลองเปลี่ยนสีกันดูนะ ว่ามันเปลี่ยนได้ถึงขนาดไหนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะ เอาเป็นสีอะไรดี สีนี้ละกันไม่เอาอ่ะ เอาลองแบบ สีชมพูแบบพาสเทลไม่พาสเทลนะ ว่ายใครนี่ ใครไม่รู้นะก็ ขออนุญาตแบนละกันนะพอดีว่าไม่รู้จักนะฮะ ไม่รู้จักนะฮะ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูในบ้านแล้วนะแต่ เปลี่ยนแค่สีกระจกบ้าน โอ้โหเปลี่ยนน้อยมากนะ คราวนี้เราจะลองเข้าไปดูในบ้านกันนะ โอเค ดูแบบสวิตช์ปิดไฟของเขาดิ คือไม่เหมือนบ้านหลังอื่นนะ บ้านหลังอื่นเขาจะแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมแต่เนี้ย เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะ ใช่นะ โอ้โห ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรอะ ก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนแบบเป็นหน้าจอแบบสัมผัสได้นะ อ๋ออันนี้คือลิฟต์นะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะ มันคือลิฟต์จริงๆลิฟต์จริงๆนะเดี๋ยว อ้อ ถ้าเรามานั่งตรงนี้นะมันก็จะแบบ ปกติใน บ้านใน map Brookhaven อะจะมีคอมใช่ไหม บางหลังก็ไม่มีนะ จะใช้คีย์บอร์ดนะแต่อันนี้ไม่ใช่คีย์บอร์ดนะฮะ ใช้มือเลยนะ โอ้โห เจ๋งนะ แล้วถ้าเรานะ ตรงนี้คือปุ่มอะไรอะ กดเอ้ากดแล้วแผ่นดินไหว กดแล้วแผ่นดินไหวเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง จังหวะมันน่าจะตรงกันนะฮะ หรือว่ากดแล้วแผ่นดินไหวจริงๆ แล้วตรงนี้คืออะไรอะ ตรงนี้คือ ฮะ โอ้โห มันคืออะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เป็นแบบ ที่แบบหลับของแบบเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เหรอ ซูเปอร์ฮีโร่มามีทั้งหมด 4 ตัว ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวแต่น่าจะเยอะมากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ทำงานนะ เดี๋ยวนะทุกคน เหมือนเจอความลับแปลกๆนะ เรากระโดดเข้าไปได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรนะ เป็นความลับแบบ เหมือนผู้พัฒนาเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจทำนะ โอเคนะฮะ ตรงนี้คือปุ่มอะไรอะ ปุ่มหยุดเหรอ โอ้ยเป็นพัดลมนะฮะ เป็นพัดลม แล้วก็เปิดเอาไว้ละกัน ประเทศไทยร้อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นต่อไปกันนะ ชั้นนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ นี่คือชั้นบนสุดนะ นี่คือชั้นบนสุด โอ้ มันดูแบบ สวยมาก ก็ไก่ล้านตัวนะฮะ คือมันสวยมากจริงๆนะฮะ จะบอกว่าเตียงแบบนี้นะ ไม่มีในแบบ Brookhaven นะฮะ ไม่มีนะฮะ สวยมาก ว่าแต่ไม่มีทีวีเหรอ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เฮ้ย ห้องน้ำของเขาก็คือแบบ จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ปกติจะแยกเป็นห้องนะ มันเหมือนจะแบบเป็นห้องเดียวนะ แต่มันมีหลายโซนนะ สวยมาก อ๋อ นี่ไงทีวีนะฮะ ทีวีก็เปิดได้นะ อันนี้ก็คือสวิตช์เปิดเตาผิงไฟนะ จะบอกว่า โซฟาแบบยาวๆแบบนี้นะ ไม่มีนะ ไม่มีใน Brookhaven นะฮะ ไม่มีจริงๆนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นที่รับประทานอาหาร โอ้ ดูตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นปกติต้องมีที่จับนะ แต่ครั้งนี้ไม่มีที่จับ สงสัยใช้พลังเปิดเอานะ หรือแงะเอาก็ไม่รู้นะ นี่ ตู้เย็นก็เปิดได้ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับประทานอาหารนะคะ ข้างล่างมีซูเปอร์ที่แบบที่นอน ใช่หรือเปล่า หรือที่เก็บซูเปอร์ฮีโร่นี่แหละ มีสี่อันใช่ไหม เอ้ย มีสี่ช่องใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้ก็มีสี่ เฮ้ย แล้วหนังสือมาได้ยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ หนังสือหยิบมาจากตรงไหนนี่ ตรงนี้นะ จะบอกว่าโซฟาแบบนี้นะ ก็ไม่มีใน Brookhaven ไม่มีจริงๆนะ เมื่อกี้มีการเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไป ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่า อ้าว แล้วตู้เซฟบ้านซูเปอร์ฮีโร่อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรานะฮะ จะพาไปดูกัน คือน้องๆนะ อย่าไปยืนตรงไอ้สีดำเนี่ย อย่าไปยืนนะ มายืนตรงนี้แล้วก็กดให้ลิฟต์มันขึ้นไปนะ แล้วจังหวะที่ลิฟต์มันขึ้นไปเนี่ย ให้เราเนี่ยลงไปตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ก็คือปุ่มออกนะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือปุ่มอะไรรู้ไหม มีทางแล้วนะ นี่นะทุกคน เซฟนะ เลิศหรูนะ ตัวของเขาทำดีมากนะ Brookhaven นะ มีการพัฒนานะยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็คือปุ่มออกนะทุกคน ถือว่าชอบนะ บ้านซูเปอร์ฮีโร่อันนี้ที่อัปเดตใหม่ ออกมาอีกทีนึงก็เช้าเลยนะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นตู้ส่งจดหมายนะ จะบอกว่าชอบนะ ชอบมากๆนะ โอ้โห ถือว่าบ้านสวยมากนะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวจะมี Q&A นะ ก็ถามได้นะ ถามได้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ